สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่สยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนตุลาคมปี 2565 ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นเริ่มเลยนะคะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากมีอะไรสื่อสารกับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่1นะคะ เริ่มต้นในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องการเงินนะ เงินเข้าเยอะแต่ก็มีเกณฑ์เงินออกเยอะเช่นเดียวกัน ดังนั้นคำแนะนำแรกคือให้วางแผนในเรื่องการเงิน และเดือนนี้ระวังคนมาขอความช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินนะคะ ให้ความช่วยเหลือได้เท่าที่เราช่วยเหลือได้ไม่เกินกำลังนะคะ สำหรับใบที่2นะใบที่2อัศวินถือดาบค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีการงานหรือธุรกิจที่มันค่อนข้างที่จะยุ่งที่ต้องจัดการหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่สู้ๆนะคะ อาจารย์เชื่อชาวกุมภ์เนี่ยเก่งอยู่แล้วนะคะ เอาตัวรอดดี และที่สำคัญได้รับการเฉลิมฉลองความสำเร็จแน่นอน อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เดือนนี้เรื่องยุ่งๆหรืองานค่อนข้างยุ่ง แต่ต้นร้ายปลายดีแน่นอนนะคะ เดือนนี้เห็นไหมคะ การเฉลิมฉลองความสำเร็จของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ เรียกได้ว่าสมกับค่าเหนื่อยนะคะ สมกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป ได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆ เดือนนี้ถ้าคุณดวงดีนะ อย่าลืมไปทำทานนะคะ ทำทานกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ คนที่มีปัญหาหนักๆเลย คุณมีโอกาสได้ช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาคุณจะดีมาก การทานบารมีจะยิ่งให้ยิ่งได้นะ ขออานิสงส์เนี้ยหนุนนำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยิ่งได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะ แนะนำเลยทำบุญกับมูลนิธินะคะ อาจจะเป็นมูลนิธิเด็กหรือมูลนิธิของผู้สูงอายุก็ได้ หรือจะเป็นมูลนิธิเกี่ยวข้องกับความเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะ หรือพระสงฆ์ที่อาพาธมูลนิธิเกี่ยวข้องกับ การซื้ออุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ทำทานบารมีที่คุณมีจิตศรัทธาทั้ง กับคนหรือสรรพสัตว์ได้หมดนะคะ อันนี้ส่งผลบุญเนี่ยจะส่งผลทำให้คุณการงานราบรื่นและมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ มาดูกันต่อสำหรับพื้นดวงนะคะ พื้นดวงชาวกุมภ์นะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยนะคะ ใบที่1เรือนตนุภพตัวเรานะคะ ช่วงนี้อาจจะอึดอัดใจ ในสิ่งที่คุณอยากทำบางทีมันไม่เต็มที่มันเหมือนกับมีอะไรมาครอบมากั้นอยู่อาจารย์เหมือนมันจะ ไปไม่สุดหรือความรู้สึกว่ามันน่าจะไปได้อีกนะคะมันอาจจะเป็นความอึดอัดอย่างที่บอกว่าต้นร้ายนะคะอาจจะมีความอึดอัดมีงานยากขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย นะคะช่วงนี้งานรัดตัว นะคะมันเป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยพองานเยอะบางคนจะรู้สึกท้อ แต่ให้เปิดใจ นะคะไม่ต้องปิดกั้น คุณมีทางออกทุกปัญหามีทางออกเสมอ ให้ชาวกุมภ์เปิดใจกล้าที่จะยอมรับในทุกสถานการณ์ที่เข้ามา ในช่วงนี้แล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะเงินทองเห็นไหมคะโภคทรัพย์เงินทอง เดือนนี้10เหรียญปังๆนะคะดวงดีทางด้านการเงินได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เงินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะเป็นเงินมรดกหรือได้สืบทอดธุรกิจนะคะหรือจะได้รับโปรเจกต์สำคัญสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเงินเป็นโชคลาภและความสำเร็จขึ้นมานะคะอย่างที่บอกว่า บางทีเรามีความรู้สึกว่ามันหนักแล้วมันเหนื่อยแล้วโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาหรือคนแนะนำมาปิดกั้น มันจะปิดกั้นโอกาสที่เป็นความสำเร็จเราดังนั้นเนี่ยเปิดใจที่จะยอมรับเปิดใจที่จะสู้กับปัญหาเปิดใจที่จะ เคลียร์กับงานต่างๆที่เข้ามาและยอมรับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้แล้วจะดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์การเงิน กับผู้หลักผู้ใหญ่เองนะคะราชินีดาบช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นแบบเหมือนคำสั่งอะเหมือนกับงานมันเยอะเหมือนรับออเดอร์มาเยอะเหมือนรับความกดดันมาเยอะ นะคะบางคนจะรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกท้อไม่เป็นไรนะคะอาจารย์เชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้ คุณมีไหวพริบปฏิภาณดีสามารถเอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้วนะคะ ในสถานการณ์ครอบครัวพันธุ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เหมือนกับ ระวังความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องนะช่วงนี้นะคะคุณรู้แหละว่าอาจจะ มีโอกาสที่จะมีปัญหากัน อย่างบางครอบครัวช่วงนี้นะคะอาจจะอยู่ในเกณฑ์ของการแบ่งปันมรดกทรัพย์สิน นะขายที่ขายทางหรือเป็นในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ที่ เป็นในครอบครัวเกิดขึ้น นะคะคุณอาจจะได้รับความเอ็นดูเมตตาจากผู้ใหญ่ที่มากกว่าผู้อื่น นะคะระวังในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าการแบ่งในเรื่องทรัพย์สินสมบัติเนี่ย หรือเป็นในลักษณะของการที่คุยกันไม่ลงตัวเนี่ยจะแนะนำให้มี คนกลางตัวกลางไปเลยนะคะให้มันโปร่งใสนะให้มันไม่มีข้อครหาดีที่สุดนะคะ สำหรับลูกน้องบริวารทำงานดีนะคะทำงานเก่งนำความสำเร็จเข้ามาในองค์กรในหน่วยงานในธุรกิจของคุณ นะคะแล้วก็ทำให้คุณ ได้ดีด้วยนะคะคือเขาทำดีนะคะคุณเองคุณเป็นหัวหน้าคุณก็ได้รับผลดีนะอย่างที่บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คาดหวังความสำเร็จจากเรานี่แหละนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเปิดใจที่จะอาจจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาทุกอย่างคุณก็ทำได้ดีนะชาวกุมคุณอย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งท้อไปก่อน เรือนอรินะคะ งานมาเยอะค่ะเงินมาเยอะจนแทบจะไม่มีเวลาเท่านั้นแหละ นะคะแต่ถ้าสู้เนี่ยก็คือ ประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับปัตตนิในเรื่องความรักนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณบริหารจัดการเวลาเก่ง งานเยอะรัดตัวคุณก็พยายามที่จะเคลียร์เวลาที่จะต้องไปมีความ เขาเรียกว่าเติมเต็มความสุขให้กับหัวใจอะนะคะถือว่าคุณบริหารจัดการชีวิตดีช่วงนี้นะคะ ยุ่งเกินกับชาวกุมไม่มีแล้วนะ <laughs> เดือนนี้ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บระวังในเรื่องกระเพาะอาหารการรับประทานนะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะหรือการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงที่ค่อนข้างเยอะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นหรือระวังคอเลสเตอรอลนะคะสำหรับคนที่ มีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดต้องระวังสุภาค่ะความสำเร็จเห็นไหมคะราชาถือไม้เท้า คู่กันกับราชินีไม้เท้า เรียกได้ว่าดวงคุณดี ดวงของคู่รักคู่ครองของคุณก็ดีด้วยเช่นเดียวกันกำลังเป็นดวงที่ดีขึ้นในเรื่องการงานทั้งคู่นะคะ สำหรับในด้านของ กรรมอาชีพการงานอย่างที่บอกว่าอึดอัดใจ นะคะหรืออาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของเรา หรืออาจจะมีปัญหา การเจรจา เรียกได้ว่าต้องสู้หน่อยนิดนึง นะคะคู่แข่งคุณก็มี ดังนั้นผลงานที่ดีอยู่แล้วต้องดียิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็ต้องหนักแน่นด้วยอย่างที่บอกหนักแน่นในความถูกต้องหนักแน่นในความชัดเจนในเรื่องของการทำงานนะคะ ลาภะค่ะโชคลาภมาจากผู้หญิงนะบางคนจะได้โชคจากคู่รักคู่ครองที่เป็นผู้หญิงนะคะหรืออาจจะได้รับโอกาสจากเจ้านายผู้หญิงหรือทำธุรกิจกับผู้หญิงผิวขาว นะคะค่อนข้างอวบเดือนนี้จะให้โชคลาภและความสำเร็จเข้ามาหรือบางคนได้โชคจากมารดานะคะ สำหรับเรือนวินาศค่ะความทะเยอทะยานมีดีค่ะเพราะมันเป็นแรงขับมันมี passion นะคะแต่ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีเดือนนี้มันพร้อมไฟอะนะคะพอเราไฟขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้งานเรามีปัญหาได้ นะคะเอาที่มันเป็นแรงขับที่ดีก็พอนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยต้อง balance ชีวิตนะบางทีก็รู้สึกท้อจนไม่อยากทำอะไรหรือบางทีก็ action จนแบบหมด max ดังนั้นเนี่ยเอาที่มันพอดีนะคะ ไปสรุปอย่างที่บอกว่ามีหลายอย่างต้องจัดการนะคะความสตรองอยู่ที่นี่นะคะความสำเร็จเดือนนี้ไม่ได้มาโดยง่ายนะ ได้มาเนี่ยจากความเพียรพยายามและความเก่ง นะคะของคุณแท้ๆเลยนะ เดือนนี้ถามว่าเด่นเรื่องอะไรอาจารย์เด่นกระดุมพระค่ะ กระเด้งสายตาขึ้นมาเลยนะคะเงินทองโภคทรัพย์ค่ะ นะคะได้รับโอกาสดีประสบความสำเร็จเรื่องการทำงานธุรกิจการค้าทำงานกับผู้ใหญ่ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีลูกน้องบริวารดีค่ะ ในเรื่องความรักไม่มีปัญหาชื่อเสียงก็ดี นะคะดังนั้นอย่างที่บอกว่าเอาที่เป็นในลักษณะของการ balance ชีวิต นะคะไม่หนักไม่ท้อจนเกินไป แต่ก็ไม่ต้องแบบเหมือน สุดพลัง fight จนเราจะไปผิดใจกับคนอื่น นะคะเอาที่มัน พาตัวเราให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มาดูกันต่อสำหรับการเจาะลึกเรื่องการงานนะ อัศวินถือดาบขึ้นมา2ใบ นะคะทั้งใบที่เป็นพลังงานหลักแล้วก็ ใบที่เป็นคำแนะนำในเรื่องการงานมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ดึงพลัง passion ตัวเองขึ้นมานะคะเปิดใจเปิดมุมมองโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเราคุณจะมีผู้ใหญ่ นะคะให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีหรือไหว้ดีจะมีโชคนะเดือนนี้ถ้าใครติดขัดมีปัญหาในเรื่องการเรื่องงานไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องการงานแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ใบที่3คือภาระหนักเห็นไหมคะช่วงนี้งานชาวกุมเนี่ยเยอะงานหนักนะ งานหนักมากๆนะคะคนเก่งเนี่ยได้รับโอกาสดีๆแต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าคุณทำได้ดีทั้งหมดนั่นแหละในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อาจารย์ขอเปิดต่อ คำแนะนำนะคะด้วยไพ่สามก๊กนะคะ มีคำแนะนำอะไรในช่วงนี้ชาวกุมภ์นะคะ ใบที่1เลยความวุ่นวาย นะคะความวุ่นวายระวังในเรื่องความวุ่นวายคืออย่างที่บอกว่าคนที่เห็นดีกับเราก็มีคนที่เป็นศัตรูเราก็มีคนที่คิดไม่ดีกับเราก็มีนะคะคนเรานะมันไม่ใช่จะมีแต่คนรักอย่างเดียวบางทีก็มีคนชังค่ะแต่ก็ถ้าบางอย่างมันบั่นทอน นะคะไม่ต้องไปตอบสนองกลับค่ะเพราะมันจะเกิดความวุ่นวายซะเปล่าๆเราทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอันนี้หมายรวมทั้งคน ทำงานประจำและทำธุรกิจนะช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งเยอะนะคะ ดูคน ระวังอย่าดูที่ภายนอกอย่างเดียว นะคะไว้เนื้อเชื่อใจยากคนสมัยนี้ นะต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งก็มี นะคะดังนั้นดูให้ดีนะคะใบสุดท้ายคือมือที่มองไม่เห็นเห็นไหมคะเป็นคำเตือนเลย มือที่มองไม่เห็น เกี่ยวข้องกับทั้งในเรื่องธุรกิจเกี่ยวข้องกับในงานประจำนะคะอาจจะมีคนที่เขาพยายามที่จะอยากมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับคุณหรืออาจจะทำให้คุณเสียการเสียงานได้ถ้ามีปัญหากันพยายามหนักแน่นมั่นคงนะคะทำงานให้ยึดถือในเรื่องความถูกต้องนะคะความดีงามเอาไว้ก่อนนะบุญบารมีที่เราสะสมมาแลกกับเดือนนี้ไม่คุ้มนะคะ อาจารย์ขอเปิดเพิ่มสำหรับในเรื่องการเงินต่อนะคะการเงินสำเร็จด้วยการเจรจาที่ดีค่ะ3ถ้วยมาแล้วนะคะเดือนนี้คุณได้ไพ่เนี่ยตรงกับไพ่พลังงานหลักเลยนะคะดังนั้นเนี่ย การเจรจาทุกอย่าง ดวงณเมตตาสริกาลิ้นทองนะคะติดต่อประสานงาน สำเร็จราบรื่นด้วยดีกงล้อแห่งโชคชะตามหาสมบัตินะบางคนได้โชคลาภได้สมบัติพัสถานได้อสังหาริมทรัพย์ได้ที่ดิน หรือใครเจรจาเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายได้เงินก้อนโตนะคะระวังคน เขาเรียกว่า อย่างที่บอก หากมีปัญหาในเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สินมรดกหรือแบ่งปันผลประโยชน์ให้ยึดหลักความถูกต้องเอาไว้ก่อนระวังในเรื่องคดีความนะหรือระวังคนที่แบบเหมือน เขาคิดเอาเปรียบเรา นะคะรู้หน้าไม่รู้ใจต้องดูดีๆอย่าดูแต่เพียงภายนอกช่วงนี้ความสำเร็จในเรื่องการเงินอาจจะต้องรอจังหวะค่ะ มันจะไม่ได้มาแบบปูดป้าตั้งแต่ต้นเดือนนะมันเป็นอะไรที่เราต้องให้โอกาสตัวเองฟันฝ่าอยู่พอสมควรผ่านพ้นครึ่งเดือนคือวันที่15ผ่านพ้นไปเนี่ยโชคดีมีชัยเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอดูคำแนะนำนิดนึงนะคะในสถานการณ์การเงิน สถานการณ์การเงิน อย่างที่บอกว่าบางคนเจอปัญหาถาโถมนะที่ผ่านมา ในสถานการณ์การเงินคุณอย่าชะล่าใจถ้ามีอะไรดีๆเข้ามาต้องยิ่งรู้จักการวางแผนอย่างที่บอกพิพากษาด้วยความโกรธคืออาจจะมีคนแบบเหมือนคิดเอาเปรียบเราอะดังนั้นถ้าคุยกันไม่ได้ลงตัวนะคุณต้องมีตัวกลางนะคะคุณอาจจะต้องมีตัวกลางเอากฎหมายหรือเอาความถูกต้องมาคุยกันอย่าประมาทในเรื่องการใช้เงินค่ะวางแผนให้ดี จะมีชัยนะคะเงินที่หามาได้จะเอามาก่อเกิดประโยชน์แล้วก็อย่าลืม ทำทานบารมีด้วยนะคะสำหรับใครที่มีโชคลาภก้อนโตมีแนวโน้มมากๆว่าชาวกุมเดือนนี้จะมีโชคลาภก้อนโต นะคะดวงปังมากๆนะ จะมีเกณฑ์เป็นดวงพลิกสถานการณ์พลิกเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนนะคะ สำหรับในเรื่องการเรียนการศึกษา ใบที่1ค่ะช่วงนี้ทำงานได้ดีนะคะการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละ นะตั้งอกตั้งใจสม่ำเสมอแบบนี้ นะคะความขยันความมุมานะให้มีความเพียรอยู่เสมอ งานหนักแค่ไหนคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนความเก่งนะช่วงนี้ใครกำลังกังวลว่าโอ้ผลการเรียนจะเป็นยังไงผลสอบจะเป็นยังไงออกมาดีมากๆนะคะเผลอๆได้รางวัลด้วยนะ ถือว่าในเรื่องเรียนไม่มีปัญหานะคะ จะนำพาความสำเร็จเข้ามาด้วยนะสำหรับใครที่สอบชิงทุนสอบเรียนต่อได้ผลดีแน่นอนนะอันนี้หมายรวมทั้ง ในประเทศและต่างประเทศนะคะ อาจารย์ขอดูในเรื่องความรักกันต่อสำหรับชาวกุมนะ ชาวกุมความรักจะเป็นอย่างไรคนโสดนะคะ เด็กถือไม้เท้าอาจารย์ขอเปิดต่อก่อนนะ อัศวินถ้วย อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะมีโอกาสมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา มาจากการเดินทางหรือการติดต่อการงานว้าว lovers นะคะ ว้าว ความรู้สึกว่า คุณจะมีอะไรดีๆเข้ามา ในความสัมพันธ์ในเดือนนี้ เป็นอะไรที่ อาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเข้ามาหลายขบวนด้วยนะ คนโสดชาวกุม ความดวงดีมีเสน่ห์ของเรา นะคะ ต้องได้เลือกและเลือกได้ที่ดีด้วย นะคะคุณจะเลือกคนที่เข้ากับคุณที่สุดและแมทกับคุณที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่ามาด้วยจัดแล้วก็ lovers เนี่ย คือบุญกุศลนะคะเป็นคู่แท้หรือเป็นคู่บุญบารมีที่เคยทำบุญร่วมกันมาก่อนนะคะสร้างสมบารมีร่วมกันมาก่อน มีไพ่เด็กด้วยนะบางคนอาจจะแบบ ได้คู่หรือว่า ได้คุยหรือได้คบกันกับคนที่อายุน้อยกว่านะหรืออาจจะเป็นแบบนี้ค่ะคือเขาดูแลคุณน่ะเอาอกเอาใจเอาใจใส่คุณแบบให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ นะคะให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนความรัก puppy love คือมันละมุนไปหมดนะคะแล้วก็ข้ามผ่านอุปสรรคเป็นความโชคดีขึ้นมาความรักเก่าได้ตายไปแล้วนะคะเปิดใจเปิดรับความรักใหม่คือเขาเข้ามาเติมเต็มหรือถ้าไม่เติมเต็มก็จะเป็นการที่แบบว่าโอกาสใหม่ในชีวิตเราเริ่มต้นขึ้นมาแล้วค่ะ สัญญาณที่ดีนะเขาติดต่อเขาเข้าหาคุณตลอดเวลาส่งเมสเสจโทรคุยติดตามคุณทุก ย่างก้าวอ่ะนะคะเหมือนกับโหมันเหมือนแสงทองที่ส่องเข้ามา เป็นความรักที่ทำให้คุณฟื้นขึ้นมาจาก ความรู้สึกความรักที่คุณตายไปแล้วอ่ะเหมือนพลิกฟื้นขึ้นมาเลยเป็นความกระชุ่มกระชวยเป็นโอกาสใหม่ในชีวิตถือว่าดีมากๆสำหรับคนโสดนะคะรักครั้งใหม่พร้อมมา กดออดประตูหน้าบ้านแล้วนะคะ บางคนบอกเดินทางอยู่ดีๆมีคู่นะคะ ได้คู่ได้โชคลาภในเรื่องคู่ครองจากการเดินทางนะ สำหรับคนมีคู่นะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรว้าว โอ้คุณมีดวงดีนะ มีโชคลาภนะคะจากคู่รักคู่ครองนะคะความสัมพันธ์ดีขึ้นน่ะใครมีปัญหาก่อนหน้านี้นะทะเลาะกันมีปัญหางอนกันไม่เข้าใจกันเนี่ย นะคะจะเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นช่วงที่ผ่านมาอาจจะคิดหนักมีความกังวลใจกับความสัมพันธ์นะ แต่พอมาช่วงนี้มีความรู้สึกว่าคุณเอาอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือน เขาอาจจะเอาเปรียบในเรื่องความรู้สึกนะคะมีปัญหากันแน่นอนละก่อนหน้านี้ นะคะเอาเปรียบความรู้สึกความสัมพันธ์มันโคลงเคลงมากมันไม่แน่นอนแต่พอมาเดือนนี้คุณมีความรู้สึกว่า มันจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นมันลงตัวคือเขาก็ฉลาดที่จะปรับตัวเข้าหาเรา เราเองเราก็มีความรู้สึกว่าเรายังรักเขาอยู่เขาปรับตัวเข้าหาเราค่อนข้างเยอะเราเองก็ปรับตัวเข้าหากันสถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณมั่นใจแล้วแหละว่าความสัมพันธ์มันน่าจะโอเคนะ บางทีความรักค่ะลิ้นกับฟันมันมีโอกาสกระทบกระทั่งหรือทะเลาะกันได้บ้างแต่คู่นี้ยังไงก็ไม่ถอยนะ บางทีคุณก่อนนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากเลิกแต่ตอนนี้พอกลับมาคืนดีกันมาคุยกันมาคบกันเนี่ยเอาใหม่เริ่มใหม่อ่ะ รู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากกว่าตอนที่เราคบกันมาน่ะช่วงที่เลิกเนี่ย หรือช่วงที่ถอยห่างความสัมพันธ์มันเห็นอะไรหลายๆอย่างนะสุดท้ายแล้วเราก็ปรับตัวเข้าหากันได้ดีมากยิ่งขึ้นคุณจะได้รับของขวัญของกำนันจากเขา นะคะเป็นคำว่าโอกาสเงิน คุณจะเหมือนกับสบายใจขึ้นความรักโอบกอดคุณให้คุณรู้สึกอบอุ่น นะคะเหมือนกับลงเรือลำเดียวกันแล้วแหละ มีความรู้สึกว่าอยากตัดสินใจ ลงเอยกับคนเนี้ย นะคะลงเรือลำเดียวกันไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันในสิ่งที่คุณปรารถนามีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีสายใย มี ความเป็นกำลังใจต่อกันน่ะมันเหมือนกับ ปัญหามันสามารถแก้ไขด้วยเราสองคนน่ะ มันเลยทำให้การแก้ไขเนี่ยมันเคลียร์นะ พลังค่อนข้างออกมาดีนะคะในเรื่องความสัมพันธ์ดีกว่าเดือนก่อนดีกว่าก่อนหน้านี้เยอะเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ถอยห่างความสัมพันธ์นะคุณอาจจะได้เริ่มต้นกับคนเก่านี่แหละนะคะ คุณจะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วมันทำให้เราเคลียร์ความรู้สึกในใจอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ดีขึ้นนะความสัมพันธ์ คนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะโอกาสเติบโตความสำเร็จทั้งตัวคุณและคู่รักคู่ครองนะไพ่สามไม้เท้าเนี่ยเดินหน้าต่อกับธุรกิจนะคะบอกเลยว่าใครที่วางแผนจะตั้งครรภ์นะดวงดีค่ะมีเกณฑ์มีโชคลาภเข้ามาอาจจะมีบุตรสืบสกุล มีเรื่องปวดหัวอยู่บ้าง นะคะปวดหัวอยู่บ้างแต่เพียงแค่คุณเปลี่ยนทัศนคติที่ดีๆทุกอย่างจะผ่านพ้นไปหรือบางคนบอกเลยว่า มีไพ่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูขึ้นมา3ใบแล้วนะตอนนี้ คือบางคนได้รับการสนับสนุน support จากผู้ใหญ่บุพการีครอบครัวมากกว่าผู้อื่นอาจจะเป็นที่อิจฉาของญาติพี่น้องหรือคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะเป็นที่ทางเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์สินเงินทองนะได้รับโอกาสความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อสำหรับคำแนะนำด้านอื่นๆค่ะอาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยไพ่ Oracle นะคะ เริ่มต้นที่ใบที่1กันเลยค่ะอย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีบุตรสืบสกุลนะใครวางแผนตั้งครรภ์เอาไว้นี่สุดปังจริงนะคะอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ชาวกุมบางทีก็เก็บอะไรมาคิดคนเดียวเครียดคนเดียวจริงๆแล้วคุณมีคนที่ดี ที่รักเขาคอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะเปิดใจคุยกันแล้วทุกอย่างมันจะเคลียร์นะคะคุณไม่ต้องมาเก็บมาเครียดคนเดียวนะมันจะทำให้เหมือนปัญหามันดูอึดอัดนะแต่จริงๆแล้วทางออกมันมีระวังคนค่ะเดือนนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ ระวังคนแทงข้างหลังนะ แล้วก็กลับไปคืนดีค่ะความรักนะคะสำหรับใครที่แบบ ถอยห่างความสัมพันธ์หรือแบบ ความรักที่ผ่านมาดูไม่ดีนะจะมีเกณฑ์คู่รักกลับมางอคุณหรือกลับมาคืนดี กลับมามีความรักที่ดี มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะคะอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์ค่ะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวลัคนาราศีกุมอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ใบที่1กันเลยค่ะว้าว success นะคะขอพลังของ องค์พระสุริยะเทพนะคะดลบันดาลเปิดทางให้ชาวลัคนาราศีกุมประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะธุรกิจการค้าประสบความสำเร็จไพ่ฮาร์โมนีค่ะไพ่พระแม่คงคานะคะใครทำบุญเกี่ยวข้องกับวัดใกล้น้ำนะคะเกี่ยวข้องกับน้ำนะอย่างเช่นทำโรงทานน้ำหรือบริจาคน้ำ นะคะจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะบุญกุศลหนุนนำการทำทานบารมีของคุณเนี่ย นะคะกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือกับคนที่ลำบากเดือดร้อน นะคะจะมีเกณฑ์ได้รับกลับคืนมาร้อยเท่าพันทวีคูณอย่างที่อาจารย์บอกนะคะสติปัญญาค่ะเดือนนี้สำคัญมากๆสำหรับชาวกุม เพราะจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนานะคะเคลียร์ทุกอย่างได้ดีมากยิ่งขึ้นระวังความสัมพันธ์ นะคะความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องความรู้สึกอึดอัดใจจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะคะมันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าคุณยังไม่เคยทำมาก่อนหรือคุณอาจจะมีความกังวลใจแต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ในเรื่องราวชีวิตในช่วงนี้นะคะมันอาจจะมีความหนักใจอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะแต่เมื่อเปิดโอกาสให้กับตนเองคุณจะไม่ผิดหวังเลย คุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จคุณจะได้รับผลดีตอบแทนกลับคืนมา อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะแนะนำพระคาถาเงินล้านสวดเสริมสิริมงคล แนะนำพระคาถามหาจักรพรรดินะคะสวดเสริมอำนาจบารมีความสำเร็จในชีวิตนะคะพระคาถาชินบัญชรพาหุงมหากานะคะอันนี้ส่งผลบุญนี้จะส่งผลทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะชนะอุปสรรคต่างๆและก็ทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิตนะคะพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักหรือเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ